มันละสะพานที่หัก
ฮะ เอาเดี๋ยวใจเย็นนะ ว้ายไม่วุ่นวายเลย
เริ่มแตกเลย
ยังแตก
น้ำ
น้ำยัง น้ำยาง
ครับ ต้นนี้เริ่ม ถ้าน้ำยาง มันสิฮู้จักว่ามันสิฟื้นบ่ฟื้นเนี่ยต้นนี้ฟื้น
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้นะครับพ่อหมอนะครับได้มาติดตามแปลงที่ เพิ่นทักเข้ามาในเพจนะครับแล้วก็พ่อหมอได้ส่งลูกศิษย์ลงไปเฮ็ดไว้1เดือนที่แล้ว เฮาจะมาเบิ่งกันว่า มันเป็นหยังน้ำยางมันมีสาเหตุหยังที่บ่ไหลนะครับมื้อนี้นะครับการเดินทางของพ่อหมอก็บ่ฮอดที่สิ้นสุดของรถเด้บ่แม่นพ่อหมอได้แต่พ่อหมอว่าท่านสิ้นสุดไปเบิ่งกันนะพี่น้องมื้อนี้ทำบ่ได้คนนี้เผารถคันนี้ แต่มันบ่ออกนี่ตัด
เบิ่งทางดูพี่น้องนะเบิ่งนะครับอันนี้คือทางที่จะไปนะครับย่างไปตี เอาเด้อผมขึ้นมาขี่รถ โอ้จะคุยว่าจะมาหับข่อยย่างดีนะเอารถจอดไว้ไหมพี่น้อง
มุ่นนะ มา
มันละสะพานที่หัก
ฮะ
สะพานละหัก
ขึ้นยังไงเอาขึ้น
ไม่ว่าตกยังไง นี่นะครับคือการเดินทางนะครับเกษตรกรเพิ่นก็มาหาเอานะครับตัวนี้ วัคซีนก็ฉีดแล้ว เนี่ยไทยนี่ฉีดไปนี่
ฮะ
ถ้าบ่ฉีดสิได้ลงยางได้บ่นี่
เอาเดี๋ยวใจเย็นนะ ว้ายไม่วุ่นวายเลย
นี่นะครับมาตากล้องมายางเด้อตากล้องเด้อ เดี๋ยวตาเพิ่นเนี่ย
บ่ ไป
เดี๋ยวเร็ว เบรกตะก่อน มาเร็วๆ เร็วๆเอานะครับไป ได้บ่ล่ะ
ฮะ
ไปได้บ่
ไว้ สวนยางนี่
ฮะ
ยางก็ยัง200 โลแล้ว
โอ้กี่ยางก็200 โลผมหมอนั่น300แล้วเดี๋ยวนี้นะ นักก็ขี่ยางเจ้าอีกเลย ไปนะครับ บ่ได้มีวิบากขี่แต่มีเทหน้าขี่นะครับคนกระเท รถกระเทนะครับเทหน้านะครับ อ่ะแนะนำตัวเพิ่นนะครับว่าชื่อหยังอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใด
ผมนายอภิรักษ์ล้วนวิเศษอยู่บ้านคำบอตำบลคำบออำเภอวาริชจังหวัดสกลนคร
อยู่สกลนครมันต้องบอกผู้ไทยเป็นไหม
ครับ นี่ล่ะกับผู้ไทยนี่ล่ะนี่
อันนี้ผู้ไทยนะครับผู้ไทยแท้กับผู้แท้นี่ ผู้ไทยหย่อผู้ไทยสวยผู้ไทยจังใด
ผู้ไทยเว้าแบบเยินๆนี่ล่ะ
ผู้ไทยเว้าแบบเยินๆว่าซั่น <laughs> ผู้ไทยวลิตสกลนะครับจะเว้าเยินๆนะครับ
ผู้ไทย สกลนคร
พี่น้องมื้อนี้นะครับอันนี้ผู้ไทยวลิต <laughs> มื้อนี้นะครับเฮากะจะได้มาติดตามผลนะครับที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้เดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
คิดบ่ว่าสิมันคิดเสื้อปานใดว่าสิได้ขึ้นบ่ได้ เอาความรู้สึกเลย
ก็ 30%
30% แม่นบ่
ครับ
บ่ได้เสื้อเต็มที่คิดว่า
ครับ
30% นะครับแต่ว่านะครับมื้อนี้นะครับผมหมอได้มาฮอดที่แล้วนะครับ เฮาก็จะมาเบิ่งนะครับปัญหาเหล่านี้นี่ของ ประเทศไทยเฮานี่บ่อีหลีเถอะว่า แก้ได้บ่ ปัญหาเหล่านี้
มันมาผู้ใดก็แก้บ่ได้ครับปล่อย ซื่อๆไปโค่นปลอมไปเลย
คือผู้ใดมาแก้ก็บ่ได้ปล่อยโค่นต้นทิม
ครับ ครับ
เฮ็ดฟื้นไปแม่นบ่ครับ
ครับ
นะครับในเบิ่งปีนึงนี่
ส่วนใหญ่มันสิเป็นต้นใหญ่ๆนะครับตายหนึ่ง
เป็นต้นใหญ่ๆ
ครับ
ของพี่นี่ ปีนึงนี่ใส่ปุ๋ยจักรอบ
รอบหนึ่งครับ
ใส่ปุ๋ยหนึ่งรอบนะครับป้ายยาบ่
บ่ครับ
บ่ได้ป้าย
ครับ
จักมีดเต็มโปะอยู่นี่
4 เมตร
4มีดเต็มโปะนะครับ
6 เมตร เต็ม6 เมตรนั่นแหละมันจังขายได้เพราะ4 เมตรมันสิแหลวนะ
โอ้4มีดมันจะแล้วนะครับมันจะบดปิดกลับก่อน
เป็นก้อนต้องจก
ต้องหก
ต้องจกแล้วก็ยัดลงไปไหมมันถึงจะแน่น
Okay.
ต้องโจกว่าสั้น
อืม
จกมาแล้วก็ยัดลงไปใหม่นะครับ <laughs> ยัดลงไปนะครับทีนี้นะครับ
อืม
นะครับเขาจะมาเบิ่งกันพิสูจน์กันว่าจากที่เพื่อนบอกว่า คือน้ำยางของเจ้าเนี่ยมันมีแย้มมีไหลบ่ที่มันเป็น
ก็มีแต่หัวกับท้าย
มีแต่หัวกับท้ายนะครับบ่มีกลางออก
แล้วก็ตัดนี่ก็เริ่มหนาแห้งไปเรื่อยๆหายไปเลย
แล้วก็หายไปเลยบ่ ครับไปเบิ่งกันต้นแรกอยู่ใส
ใส่มีดเจ้าอยู่ใส่บัดนี้อยู่พูดไปกันยังไปต่อไปจบไปนี่ล่ะหันขึ้นไปยังไปต่อพูดไปกันมื้อนี้เมื่อจะเอาไป
การเดินทางไม่ใช่อุปสรรคของพ่อหมอนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ ที่ไปแล้วเห็นรอยยิ้มของเกษตรกรถ้ามันไหลถ้ามันบ่ไหลก็บอกเพิ่นไปเผาทิ้ง หูครับ <laughs> ฟังแต่เสียง <laughs> เดี๋ยว ผมหมอก็ค่อยออกกำลังกายนั่งแต่รถแล้วก็เข้าแต่สวน นะครับ
โอ้
เนาะเขาก็ย่างขึ้นมาระยะจักกระบอกเท่าใดดอกตั้งแต่พูดเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งของสวน
นะครับตัวนี้เป็นต้นแรกนะครับตัวนี้ แต่ว่าที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้เนี่ยเพิ่นได้ป้ายบ่เพิ่นเฮ็ดจังไดในการเฮ็ด
เพิ่นก็ผสมปุ๋ยให้เพิ่นก็บอกให้ผมหว่านเลาะ ออกไปจาก เงามันนี่เมตรหนึ่ง
ครับ
เพิ่นก็ให้หว่าน กิโลหนึ่ง
ความรู้สึกที่ได้ว่านกิโลหนึงต้นนี้แม่นบ่ที่มันเป็นแม่นบ่
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นจังไดหน้ามันบ่มีหยางบ่มีหยังติ
ครับมันน้ำยางบ่ไหลเลยนี่
หยางบ่ไหลเลย
เจาะทั้งเทิงก็ลงมาซ้ำนี่ก็หน้าแห้งตายคือเก่า
ครับผู้ใดว่าเทิงๆมีก็เจาะแล้ว
ครับ
ก็บ่มีคือเก่า
ยังแต่บ่หงายมีดขึ้น
ยังแต่บ่หงายมีด
คือเขาเนี่ย
ยังจะว่าไงมีตีลังกากรีดสั้น
ครับ
ต้นข้างๆนั่นที่ได้สัมปทานนี่ กรีดแล้วเป็นยังไงตอนนี้ความรู้สึกที่เฮ็ดไว้เดือนนึงนี่รู้สึกว่าไง
น้ำยางสีได้ไหลคนออกมาอยู่
หลายๆคนออกมา
ครับ
เพิ่มบ่
เพิ่มอยู่ครับ
เพิ่มขึ้นจากปกตินะ
ครับแต่ผมก็บ่กล้าเจาะได้หัวหน้านี่
บ่กล้าเจาะต้นนี้นะครับแต่ไปกรีดต้นพุ่นนะครับก็คือได้สัมปทานเพราะเพิ่นกรีดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หน้ายางมันนิ่มบ่ต้นพุ่น
รู้สึกว่าจะนิ่มขึ้นอยู่
รู้สึกว่าจะนิ่มขึ้นนะครับแล้วต้นนี้คือบ่กรีด มันอยู่ใกล้กัน
มันพักไว้มันเจาะไปมันก็ ผมพักไว้โดนแล้วครับ
ผมไปดูแล้วลองเบิ่งว่าต้นนี้ ลองต้นนี้เบิ่งบ่ ให้ลองเบิ่งต้นนี้บ่ทันได้นี่นะเพราะว่า
ครับ
ต้นนี้ได้สัมปทานนะครับคือต้นนี้เพิ่นกับว่านนี้นะครับว่านนี้แต่ว่ามันก็ได้กินน้ำกันอ่ะลองเปิดเบิ่งดูต้นนี้
มันสิปั่นกันกินอยู่บ่
เอ้ยแต่เขายังปั่นกันกินเอานะครับ
เนาะ
แต่นอนน้ำกันอยู่เลย เอานี้
นะครับ เขาจะมาเบิ่งนะครับต้นที่อยู่ข้างๆกัน ถ้ามันบ่มีก็แสดงว่ามันบ่ได้กิน
เห็นบ่
เริ่มแตกเลย
ยังแตก
น้ำ
น้ำยาง น้ำยาง
โอเค
<laughs>
นี่แหละครับ
นี่แมันบ่
ครับ
อันนี้คือต้นข้างนะครับที่ว่าได้กินแค่ไฟเดียวนะครับบ่ได้กินไฟบุญพร้อม
ครับ
เนาะ ต้นแรกเขาจะมาเบิ่งกันต้นนี้นะครับ นี่แมันบ่
อันนี้แหละมีแต่ต้นงามๆไหนมันห่างตายก่อน
เป็นจังไงเอา เห็นแล้วนี่
ผมว่าต้นนี้มันกำลังสร้างนี่
มันกำลังสร้าง
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนมันไหลแบบนี้บ่
บ่ไหล
บ่ไหล
ครับ
เอานี่นะครับคือ เพิ่นที่ลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเปิดมาโดนแล้ว ต้นนี้มันก็เปิดได้โดนแล้วมันบ่
ครับ
มันก็ถึงทอแล้วมันบ่นี่
ครับ
ตัวนี้คือถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
เมื่อกี้คือเปิดอันแรก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นพักไว้เดี๋ยวเพิ่นไม่ได้เปิดฮอด หนาถ้าเขาฮอดหนาปุ๊บ
อันยางปกติมันสิไหลดิ้งดิ้งแนวนี้ครับ
แม่นอันนั้นบ่ทันปกติแม่นบ่ แล้วถือว่าจังไดซั่น
ก็ถือว่าโอเคอยู่มันมีน้ำยาง
นะครับดูต้นนี้นะครับ อาบด้วยดิน
ดินจอมปลวก
ดินจอมปลวกว่าซั่น น้ำก็สิบ่ให้มันอาบเป็นเจ้าเนาะ เอานาได้นาพี่บ่าสิได้กี่ตัว
เจ้
นะครับเราจะมาดูกันนะครับ น้ำก็บ่อาบให้เพิ่น โอ้เดี๋ยว
ย่อยล่ะ โอ้ลืมเสียคาถา
โอ้ยลืมข้าวลืมข้าว
เอา เปิด
แต่พ่อมันบ่ไหลเนาะแม่นโอ้ย
ตามันเขามันเริ่มฝืนนะว่างั้นข้าแต่ย่างไก่โอ้ย่างไก่หลายมันเลยหอบ นะครับเบิ้งนะครับอันนี้คือต้นที่2นะครับ น้ำเลี้ยงมาละ
ครับน้ำเลี้ยงนะฮอดสุดๆแล้วคันน้ำเลี้ยงออก
นี่นะครับ
ครับ
ก็มีอยู่หน่อยนึงนะครับ
มีหน่อยหนึ่ง
มันก็เริ่มสางขึ้นกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
จากปกติมันจะเห็นแบบนี้บ่
บ่เห็นนะครับ
บ่เห็น
ครับ
จากปกติจะบ่เห็นแบบนี้นะครับก็ นะครับ
เอามองนี้ลองเบิ่งเนาะ
ต้นที่3นะครับเขาก็จะมานี่นะครับ อยู่สวนนี่ เราไม่ได้เลี้ยงเสือไล่นะครับ แต่เราเลี้ยงมดนะครับ
ก็เริ่มเยิ้มออกมาอยู่
เริ่มเยอะมาดู
ครับ
ที่ต้นนี้บ่
ครับ
ต้นที่4นะครับ
ต้นนี้เริ่มสร้างจริงๆครับ
อันนี้เริ่มสร้างจริงๆเพราะแต่ละต้นมันก็ เจ็บหนักเจ็บเบาเนาะ
ครับ
ต่างกันเป็นบ่
ครับ
นะครับต้นที่4นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
จากนี้ครับเปลือกปกติเปลือกนะครับดู สภาพต้น ต้นนี้
ครับเอาหนางงามๆ
หาของใด
นี่ละ มันอันนั้นแล้ว
มันเป็นหยัง
มันคนกับโคมา
<laughs> คนกับโคมาแล้ว เอาใส่ออกซิเจนเห็นมันแล้ว
ครับ
มันเป็นยังไงวะดิ
มันก็เริ่มหายใจพอแวบพอแวบ
เริ่มหันใจพอแวบพอแวบนะครับต้องเพิ่มออกซิเจนอีกจักประมาณ 50% มันจังสิได้เต็มท่อนะครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่นเปิดบ่ทันได้ถึงท่อปานใดนะครับก็คือให้เบิ่งซื่อว่า
ครับ
ในรอยมันสิได้บ่มันสิออกบ่แม่นบ่
ครับ
นะครับไปต่อนะครับ เอานะครับต้นที่6คือต้นนี้นะครับ
อ๋อต้นนี้เริ่ม ถ้าน้ำยาง มันสิฮู้จักว่ามันสิฟื้นบ่ฟื้นต้นนี้ฟื้น
ต้นที่7นะครับ มาดู
ฟื้นตัวนี้
ฮะ
ฟื้น
อีกนิดนึงนะ
ว่า มันเป็นแบบรับน่าจะยางไหลปุดๆแบบนี้นะฟื้นวะน่ะ
บ่ นี่นะครับนี่คือต้นที่7นะครับ เราไปดูต่อต้นที่8เพราะว่าฝนตกนะครับตอนนี้ ต้นที่8นะครับมากับใส่เลยแล้ว นะครับ
อ๋อ
เป็นยังไง
ฟื้น
ต้นที่8กับฟื้น
ครับ
นะครับก็ถือว่าฟื้นนะครับดูต้นที่9อ้าวต้นที่9นะครับ
ล่องหนาเก่านี่ล่องเบิง
นี่นะครับคือต้นที่9นะครับ นี่
เริ่มไหล
เริ่มไหลเป็นบ่ นะครับ นะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดทั้งหมด9ต้นแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
เห็นลักษณะที่รอบแรกว่าให้ 30% แล้วมากรีดได้9ต้นนี่ เปลี่ยนใจไป
เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนแล้ว
ครับ
ให้จักเปอร์เซ็นต์บัดนี้จาก 100%
ให้70นี่ละครับ
ให้70นี่ล่ะครับ
70นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 40 แม่นบ่
ครับ มันบ่ออกอยู่3
มันบอกอยู่3แล้วว่า นะครับ ถ้าออกเมื่อ10ต้นนี่สิบ่รถ10ล้อมาแก้ว
บ่ออกครับ
<laughs> ถ้าแก้ได้มันก็สิขาดทิมแล้วนะครับมื้อนี้นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วบ่เชื่อนะครับก็ให้โทรติดต่อกับคุณพี่เพิ่นได้เบอร์โทรเบอร์ใดบอกเพิ่นนะ
089-057-2519
ครับผมนี่นะครับถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่าได้จ้างเฮ็ดบ่นี่
บ่ได้จ้างแล้วครับ
จ้างเว้าบ่นี่
บ่ได้ครับ
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างแล้วครับ
เฮ็ดแท้ๆนะครับเห็นแท้ๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
อยากฝากหยังถึงเกษตรกรท่านอื่นที่บ่ทันได้เฮ็ดเนี่ย
ไว้ก็ ผู้ใดยางหน้าแห้งหน้าตายครับ
ครับ
ขอติดต่อพ่อหมอได้เด้อนี่ครับ
ครับ
ให้เพิ่นมาแก้ปัญหาให้เพิ่นทำจริงมาจริงครับ
ครับผมก็สิลงทุกพื้นที่เนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาเฮ็ดแปลงสวนเป็นตัวอย่างนะครับให้เกษตรกรท่านอื่นได้เบิ่งว่ายางหน้าตายที่คนใครเขาคิดว่าแก้ไม่ได้พ่อหมอแก้ให้ได้ ครับ1 เดือนนะครับบ่ต้องอะไรเนาะมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ฝากติดตามเพจนะครับพิมพ์คำว่า พ่อหมอเกษตรนะครับช่อง Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับพ่อหมอพร้อมติดตามลงแปลงได้ตลอดนะครับมื้อนี้ก็ฝนตกนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ